สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม ร่วมกับหอการค้าไทย จัดกิจกรรมส่งเสริมการขายสร้างรายได้ให้ SME ฝ่าวิกฤตแคมเปญช้อปของดี SME ไทยไฟต์โควิด บน Shopee ภายใต้สสว Connext สีสันถิ่นไทย หอการค้าแฟร์นายวีรพงษ์มาลัยผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม และนายสนั่น อังอุบลกุล ประธานกรรมการหอการค้าไทย และสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่า ได้ร่วมกับแพลตฟอร์ม Shopee สนับสนุนผู้ประกอบการ เปิดร้านค้าออนไลน์ มีผู้ประกอบการ SME สนใจเข้าร่วมกว่า 600 ร้านค้า มีสินค้าให้เลือกกว่า 1,500 รายการ พร้อมโปรโมชั่นส่วนลดตลอดแคมเปญ
ที่เราทราบดีว่าสถานการณ์โควิด -19 เนี่ยมันทำให้การค้าขายในรูปแบบเดิมนั้นเป็นไปได้ยากการพัฒนาและก็ปรับปรุงตัวผู้ประกอบการเข้าสู่การค้าขายแบบออนไลน์เนี่ยน่าจะเป็นช่องทางที่สามารถทำได้ในช่วงนี้นะครับเป็นหลักๆ
เป็นภารกิจที่สำคัญมากสำหรับของหอการค้าไทย และสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยต้องการช่วยเสริมเพิ่มขีดความสามารถ